พวกคุณเชื่อเรื่องลี้ลับไหมครับ ใช่ครับ วันนี้ผมจะพาไปดูหนึ่งในเกมที่ได้ปะทะกับผีกระสือแห่ง RoV หรือนั่นก็คือ Marja นั่นเองฮะ จากฮีโร่ rank F นะ แต่หลังจาก GM ได้ให้พร buff มันมานะ มันก็ขึ้นมา rank tier SS วงเล็บของดอยเซอร์นะ แต่มันอยู่ใน offlane และป่าครับ ซึ่งแม่งไม่ตรงตำแหน่งมันเลยฮะ ดังนั้นเว้ย ผมจะมาพิสูจน์ว่าไอ้ Marja offlane เนี่ย ความโกงของมันอ่ะ มันจะประมาณไหนวะ โดยผมจะหยิบโอมินมาซัดกับมันเลยฮะ Marja ไอหานี่ ซึ่งจะให้รู้มันเป็นเลยว่าระหว่าง offlane อันดับหนึ่งวงเล็บในอดีตแบบอดีตจะจัดเลย กับ mage offlane ยอดนิยมในปัจจุบัน ใครจะอยู่ใครจะไปฮะ ไปดูในเกมกันเลยฮะ บอกให้เดือดแน่นอนเกมนี้ โอเคทุกคนในช่วงต้นเกมน่ะ ผมก็พยายามฟาร์มเวล2นะ แต่เนื่องจากเราเป็นโอเมนไว้ หลังจากผมเวล2ใช่ไหม ผมก็พยายามกด Marja ผมนะ ให้มันรู้ว่าใครเป็นใครนะ เพื่อได้ความได้เปรียบในเลน แต่สุดท้ายแม่งไม่ไหวทุกคน <laughs> ไม่ไหวกับ Marja จริงๆฮะ ตัวมันเป็น damage เวทด้วยฮะ ผมก็เลยถอยอย่างหมาเลยฮะ จน sup เรามาช่วยฮะ แล้วผมก็ต้องกลับบ้านด้วย โอ้โห โคตรเสีย fail อะตอนนั้น และก็ในฉากนี้นะ นาคอสกับ Marja ฝั่งตรงข้ามอะกำลังเอา dark เว้ย แต่ Marja ฝั่งตรงข้ามเว้ย เหมือนต้องการจะ fight กับผมฮะ ผมก็เลยจัดเล่นกับมันสักหน่อยครับ แต่ก็ไม่ไหวครับเพราะว่านาคอสฝั่งตรงข้ามก็มาช่วยนะจนทำให้ผมเกือบตุยเย่เลยนะ แต่ตอนเนี้ยปลาฝั่งเราอะมาแล้วเว้ยมาช่วยเราแล้ว ผมก็เลยคิดในใจว่าฝืนสักหน่อยก็แล้วกันเผื่อจะได้สักตัวครับใช่เลือดแค่นั้นแหละฝืนไปเผื่อจะได้ แต่ก็พลาดทุกคนนะแม่งนาคอสต้นเกมอะใครจะสู้ได้ฮะกลายเป็นฝ่ายโดนเก็บไปแทนสมน้ำหน้าเวลาทุกคนนะอย่าทำตามนะอันนี้ <laughs> อย่าทำตามเลยเลือดน้อยกลับบ้านเถอะ และในตอนที่ผมเวล4นะผมคิดว่านะมันไม่มีทางคลิป ผมก็เลยคิดว่าจะลองวัดกับ Marja ด้วยใช่ ตอนเนี้ยมาสู้กับ Marja เว้ยเผื่อจะได้สัก kill นะว่าไหวไหม ก็เลยลองวัดกันสักตั้งนะ แต่ผลก็ออกมาคือแพ้ครับ ใช่ แพ้อนาถเลย เพราะยังไง Marja มันก็เป็น mage เวทเว้ยแถมมันดูดเลือดแรงด้วยนะ ก็จะแพ้ไม่แปลกครับ แถมแบบเราแพ้แบบอย่างอนาถไม่มีการเวทด้วยเศร้ามากเลย โอ้โห offlane ในอดีตกู ตอนนี้4นาทีครับผม ผมก็พยายามว่าจะไปดันกลางเว้ยแต่เห็นปลาไหลฝั่งเราอ่ะ บุกเดี่ยวเลยเข้าป่าฝั่งตรงข้าม แถมมันเก็บนาคอสมาได้อย่างตึงเลย แต่ตอนนี้กำลังโดนผีเสื้อไล่ฮะ ผมก็เลยตัดสินใจ flicker ครับ ไปจับเฟกที่หยุดให้มันไล่ปลาแล้วก็ใจเย็นหนูและเก็บมันมาได้อย่างชิวแบบชิวๆเลยไหลต่อไปที่ป้อมกลางฝั่งตรงข้ามครับเพื่อตีให้มันแตก แต่ก็ต้องแลกกับป้อมบนนะ แต่ก็ถือว่าคุ้มค่านะใช่คุ้มค่า ใครเคยเล่น RoV คุ้มค่าแน่นอน และในขณะที่ผมกำลังขึ้นเลนเว้ยว่าจะไปแบบเคลียร์ creep เลนบนใช่ไหมก็เจอกับ Marja เว้ยแต่ผมก็เห็นป่าฝั่งเราอยู่เว้ยคิดว่า 2-1 น่าจะไหวฮะ ก็เลยเปิด Marja เลยครับผมนะ ซึ่งหวังจะ shutdown Marja ครับ แต่ผลที่ออกมาก็กลับตาลปัตรชิบหายเลยครับ เรากลายเป็นฝ่ายโดนฆ่าแทนนะพระเจ้าช่วยตัวอะไรวะเนี่ย 2-1 นะเฮ้ย ในฉากนี้ฝั่งตรงข้ามพยายามมา gank เลนกลางเว้ยเพื่อเอาป้อม แต่ผมก็เก๊ๆกังๆฮะไม่กล้าเข้าเพราะดูท่าทีก่อน แต่แม่รอเรียกเขาไปก่อนแล้วครับ เปิด ulti พร้อมรำ skill ฝั่งตรงข้ามฮะฝั่งตรงข้ามก็เสีย skill ไปเยอะเหมือนกันฮะผมก็เลยใช้จังหวะนี้ flick เข้าไปจัดการแวนมันได้ และถอยออกไปก่อนฮะก็ดูลาดลาว แต่ป่าฝั่งเราเข้าไปก่อนฮะ คือแบบเอาไปเป็นผู้นำเลยครับผมเป็นผู้ตามที่ดีก็รีบตามไปเลยครับ เพื่อเก็บ งานต่างๆ นั่นก็คือ Marja และ sup มันมาได้ครับโอ้โหอย่าง ยาวๆเลยฮะแล้วก็บุกยาวๆ เพราะว่าจำนวนเราเยอะกว่าแล้ว และก็ได้พยายามเก็บคิกซี่นะครับมึงมาการป้อมใช่ไหมจนตุยเย่ไปครับแต่ผมก็เลยคิดว่าจะถอยฮะแต่ฝ่าพังมันมาปิดครับผม และตอนนั้นอะ skill 2เสื้อ cooldown ฮะ เลยทำให้ผมโดนเก็บมาได้โอ้โคตรน่าแค้นนะผมนะน่าเสียใจมากเลยแบบถ้าผมมี skill 2นะนาคอสอะก็น่าจะไม่ได้แอมผมหรอกจริงๆถ้ามี skill 2อะนะ และในช่วงกลางเกมเนี่ยฝั่งตรงข้ามเริ่มมาสวนกับฝั่งเราแล้วทุกคนนะแต่เราฝั่งเราหาให้กลัวไม่ผม flick ไปจับ mage ฝั่งตรงข้ามมัน และผมก็เข้าตาม fight ด้วยผมนะจนเจ็บ mage ฝั่งมันไปได้และไหลต่อไปที่ sup ฝั่งมัน แต่ก็เกือบตายเพราะนาคอสอีกแล้วนะ แต่ผมก็ถอยไปก่อนฮะเพราะเลือกจะไปเติมเลือดก่อนนะใจเย็นๆไว้ใจเย็น และในฉากเนี่ยฝั่งตรงข้ามมันได้ dark เลยเว้ยและเราฝั่งเราไม่รู้ฮึดมาแต่ไหนฮะ flick ไปจับ sup ฝั่งตรงข้ามเดินนะประเด็น แต่ก็น่าเสียดายไม่มีใครเข้าฮะเข้าไปทำไมวะเลยตายฟรีไปหนึ่งดอก แต่ผมก็เลยพยายามจับสักตัวฮะแต่ก็พลาดครับผมนะจะโดนเก็บไปอีกรายฮะโอ้ยพระเจ้าช่วย และตอนเนี้ยสถานการณ์โคตรย่ำแย่ครับผมนะฝั่งตรงข้ามบุกมาหน้าบ้านฮะได้เวลาวิลาวิลุครับผมนะรอเลี้ยวเราได้เปิด ulti ไล่ลำ1441ครับผมนะ โชว์ครับผมซึ่งทำให้เราไม่ผิดหวังครับผมนะ ผมก็เลยมาซอสเพื่อเก็บงานที่รอเลี้ยวได้ทำไว้ครับผมนะและได้เก็บ carry กับ off ฝั่งมันมาได้อย่างง่ายดายและพยายามดัน creep และกันป้อมแต่หน้าคอสอ่ะไม่รู้มันแต่ไหนนะคือผมก็คาดเดาไปเล็กๆน้อยๆว่ามันจะมาปาดป้อมเว้ยจะพยายามมาปาดป้อมผมนะแต่ผมก็หยุดไว้ก่อนหยุดไว้หยุดไว้ แล้วก็เก็บมันมาได้อย่างชิวๆฝันไว้ก่อนจะได้น้องพี่น้องป้อมพี่ของดี จากดัน wave creep เสร็จผมก็กำลังไปเติมเลนกลางเว้ยแต่ไม่รู้ว่าแวนตรงข้ามมันเป็นอะไรนะเข้ามาเปิดโอเวนเลยผมก็เลยจัดตามคำขอฮะและ Marja ก็มาเสริมด้วยฮะได้2คู่ชิวๆและดูเหมือน sup ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะแคน carry เราผมก็พยายามกันไปก่อนฮะจน sup มันหนีไปได้ซึ่งเราไม่ปล่อยแน่นอนฮะเราไล่กับคิวก็อตแต่คิวก็อตก็เก็บไปได้อีกครั้งโอ้พระเจ้าช่วยไม่ได้ kill สักอันเลยเศร้าชิบหาย และตอนนี้ดูเหมือน mage ฝั่งตรงข้ามพยายามจะมาลวง carry เราผมนะ เราก็เลยไปช่วยเขาสักหน่อยฮะแล้วก็ได้สังหาร mage มาได้หนึ่งตัวชิวๆครับพร้อมกับดันเลนและไปเจอนาคอสด้วยครับผมก็เลยขังนาคอสไว้แต่ดูเหมือนอันนี้จัง skill 2เราหมดก่อนฮะแล้วก็เลยแบบโดน damage เต็มๆนาคอสทำให้เราตุยเย่ไปโอ้โคตรน่าเสียดายเลยปะโถแค้นใจชิบหายทุกคนตอนนั้น และในฉากนี้มีการ fight อยู่เลนกลางครับ ซึ่งผมก็เลย flick ไปเพื่อเข้าร่วม fight และจับใครสักคนก็ได้ครับ ซึ่งหวยออกก็คือเมดคิกซี่อีกแล้วนะ และไล่ตีแทงฝั่งตรงข้าม แต่พอดีผมเห็นแวนมันมาเข้า fight ไปผมก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายของผมนะ เพื่อจะได้สังหารแต่สุดท้ายไม่ได้ kill อีกแล้วอู้กูเศร้าใจจริงๆว่ะ และเมื่อฝั่งตรงข้ามตุยหมด แถมฝั่งเราก็มีรถไถบ้านทั้งสองตัวนั่นคือคิวกอสกับตัวเรานั่นเองฮะ ดังนั้นก็เลยมารวมจบ แต่นาคอสก็มากันครับผมนะ แต่ยังไงก็แค่เป็นการลิ้นดนของพวกมุดปวกฮะ การชนะของเราก็อย่างง่ายดายครับผมนะใช่ มุดปวกก็ตายไปนะ และนี่ก็เป็นข้อพิสูจน์ว่าในช่วง late game น่ะโอเมนถ้าสู้1-1กับ Marja และไม่มี creep ให้มันดูดเลือดนะ เราชนะไหวชิวๆฮะแน่นอน แต่ถ้าเราสู้แล้วมี creep เราให้มันดูดเลือดน่ะ ชิบหายแน่นอนทุกคน ดังนั้นการเล่นกับ Marja ช่วงต้นเกมเราพยายามอย่าไปช่วยกับมันมากอ่ะใช่ แนะนำอย่างนี้เลย รอช่วง late game หรือไม่ก็เรามีตัดเลือดกันเวท และหาจังหวะดีๆ ที่ไม่มี creep ฝั่งเรานะ เออ สังหารมาเลยทุกคนนะ แค่นั้น Marja ก็เสร็จเราอย่างง่ายดายครับผมนะ โอเค ก็จบแล้วครับคลิปนี้สู้ๆครับ